Shooter, are you ready?
Ready.
Stand by.
โอ้ โอ้
ตบ ดึง
โอ้ โอ้
นิ้วออกนอกโก่งไกครับ โอเค
อุ๊ยอ้าว โอ้
If you finish unload show clear. โอเค จังหวะนี้
ลืมตั้งเพจ
พี่กอล์ฟโทษทีโทษที
ครับ
จังหวะ unload show clear เนี่ย มีความจำเป็นมากที่สมมติยิงใช่ไหมครับ ตึ้มตึ้มเสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ป่ะ unload show clear ก็คือ unload ก่อน show clear ดึงค้างให้เขาดู เขาจะมาดูว่าไม่มีใช่ไหม แล้วก็ถ้าเขาบอกว่า if clear slide forward pull trigger holster ทำตามเขาบอกอย่าเร็ว เพราะถ้าเร็วเกินไปเดี๋ยวเขาหาว่าเราแบบทำผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
โอเค เราไปดู